สวัสดีครับ พี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดู ไม้ ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นไม้ดอก ไม้พุ่มที่เป็นไม้ดอกนะดอกลักษณะนี้นะก็คือ เอ่อต้นรักแรกพบนะครับ ผมไปเจอที่ตลาดเมื่อ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะทิ้งไว้เป็นหลายปีแล้วนะ นะเกือบสิบปีแล้วครับ นะผมว่ามันทรงแปลกดี นะเป็นทรงธรรมชาติเลยครับ นะไม้ที่ตายตายยากอยู่นะ รากก็ไม่ได้จัดหรอกนะเป็นตอธรรมชาตินะครับต้องเรียนท่านอย่างนี้ ผมเห็นมันเข้าแถวตรงดีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะครับ นะตรงเลยครับ นะเป็นเป็นไม้สามลำรากเดียว นะครับ ก็เลยลองมาทำดูไม้ดอก เอาไม้ดอกมาทำดู นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันผมจะมา อันดับแรกขุดมานะครับแล้วก็ลง ลงกระถาง ให้เขารอดก่อนนะครับอันนี้ผมลงได้หลายเดือนแล้วนะ รอดแล้วก็จะมาแตะข้างบนเขาละ มาตัดมาก็ให้เขาแตก นะครับ อันนี้มันน่าจะเป็นต้นเล็กที่ตายแล้วนะครับ เอามาลองสร้างดูครับเป็นไม้ดอกนะง่ายๆไม่มีทรงหรอก มาเห็นว่าแปลกดีก็เลยเอามาสร้างดู นะครับ ทีนี้ผมจะไล่อย่างนี้ครับ นะสามลำก็ จะกระจายกิ่งเป็นลักษณะทรงพุ่มเป็นทรงไม้กวาด นะครับ แต่ทีนี้ว่าจะให้กิ่งนี้เล็ก กิ่งน้องและกิ่งใหญ่นะสามลำ นะกิ่งเล็ก จะ จริงๆก็ต้องการให้ต่ำลงมา จะเล่นสไตล์จำกัดเขาไว้นะครับไม่ให้กระจายกิ่งแบบนี้หรอก นะครับถ้าแบบนี้มันรู้สึกมันจะทื่อไปเปล่า สูงไป ผมต้องการอะไรที่ซูโม่ครับ เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ เอาตรงนี้ออกก่อน เอาด้านหน้านะครับ ถ้าไม้ตายนะหน้าลักษณะนี้เราก็ทำซากไป แต่ซากไม้ชนิดนี้นะฮะ จะไม่สวยนะครับเพราะเป็นไม้เนื้ออ่อน ไม้เนื้ออ่อนนี่จะตายยากท่านสังเกตดูนะ ถ้าไม้เนื้อแข็งจะตายง่าย นะแต่ไม้เนื้อแข็งนั้นทำซากก็จะสวย มันคงทนนั่นเอง นะครับถ้าไม้กลุ่มนี้ก็ แกะซากก็แป๊บเดียว เอาละทีนี้ ผมจะเอาไว้กิ่งเดียว นะครับ ให้เลี้ยงให้โต แล้วให้ตัดทดนะครับ เริ่มต้นครับเริ่มต้น ประมาณนี้ครับ ตัดให้ต่างระดับกัน อันนี้ออกมาหลัง ต่ำไปไม่เอา จะเอาลำไหนไว้ ลำนี้ไม่เอา เอาออก ลำนี้ไม่เอาครับ ไว้ให้ตะปุ่มตะป่ำเลยเราจะเอากิ่งนี้นะครับ คัดกิ่งไว้จริงแล้วแล้วก็ต้องเข้าลวดไว้ ไม่อย่างนั้นนะครับ มีโอกาสหักครับ เอาลวดมาช่วยอีกแรงหนึ่ง ประมาณนี้ก่อนนะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านได้ดู เอ่อสรุปนิดหนึ่งโอ้โหนี่รากใหญ่มากข้างหลังผมตัดไปแล้วนะครับ นะครับคงจะเป็นหน้าไม้ฝั่งนี้เพราะรากก็ก็ไม่สวยทั้งคู่แหละนะครับเป็นรากธรรมชาติ นะก็จะเอาเป็นด้านกว้าง นะด้านด้านกว้างเล็ก ลำเล็ก ลำกลาง ลำใหญ่เป็นองค์ประธานกันแล้วกันนะครับ ผมก็จะดึงกว้างออกนะครับพอเลี้ยงได้ขนาดก็จะสร้างรายละเอียดออกนะครับแล้วก็ลำเล็กเนี่ยลำน้องก็จะมีลำต้นขึ้น ล้อกับพี่แต่ไม่ให้โตกว่าพี่ แล้วก็ดึงหลังมา เป็นมิติลึกนะครับด้านกว้างด้านที่หนึ่ง ด้านลึกหลังลึกหน้าด้านที่สองและในส่วนสูงนะครับ ก็เป็นสามมิตินะฮะท่านก็สร้างไม้ในลักษณะนี้กันแล้วกันนะครับออกมา เราก็อิงมาตรฐานหน่อยนะครับนะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะท่านลองลองไป หาไม้ข้างบ้านริมสวนดูนะฮะนำมาสร้างดูไม้ต้นนี้ก็คือรักแรกพบครับออกดอกสีแดงสวยก็เลยนำมาสร้าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับทุกท่านครับ